สวัสดีจ้าวันนี้นะคะเมื่อคืนเราไปจับฉลากงัวของ หลวงของหมู่บ้านได้นะคะก็ ตัวนี้วันนี้เรามารับวัวนะคะไปเลี้ยงนะคะตัวนี้ นี่นะคะมากับเด็กๆนะคะ อันนี้คือแม่วัวนะคะ ก็ คนเลี้ยงเดิมบอกว่าทับไปแล้วได้ตั้งแต่วันที่12ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วนะคะ ถ้านับตามรอบน่าจะ3 เดือนพอดีนะคะก็เราก็ต้องจ่ายค่าทับให้เขา1,100นะคะ ทีนี้ วัวกลุ่มเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่า เขาตั้งกฎไปนะคะว่า <laughs> คนก็ไม่คุ้นวัวนะคะวัวก็ใหม่คนก็ใหม่นะคะ นี่นะคะ วัวนะคะก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยคนสูง170
โอ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว ว้าย
ไปลูก จับฉลากได้วัวนะคะไปไป มา ต้องคอยระวังนะคะไม่รู้ว่า จิตใจเขาเป็นยังไงนะคะเนี่ยวัวหลวงนะคะก็ เขามีการตั้ง กฎใหม่ก็คือ ให้หมู่บ้านนั้นนะคะ เขาจะมีวัวอยู่10ตัวถ้าเกิดว่า ให้คนที่อยากเลี้ยงเนี่ยนะคะเอาไปเลี้ยงนะคะ ลูกตัวแรกอ่ะ คนเลี้ยงได้นะคะลูกตัวที่2เนี่ยก็คือจะยกให้กับกลุ่ม นะคะแล้วเราก็ต้องคืนแม่พันธุ์ให้เขานะคะ เราก็จะได้ตัวหนึ่งนะคะคนเลี้ยง ก็ ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัวฟรีนะคะ แต่ว่าเราก็พอดีว่าแม่นี้เขาทับมาแล้วนะคะ เห็นว่า3 เดือนแล้วก็ไม่ฟรีนะคะเราต้องเสียค่าทับ1,100นะคะ ทับเอาเองนะคะได้วัวฟรีไปเลี้ยงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ต้องคืนเขานะคะ นาเราก็อยู่ไกลประมาณ1 กิโล เราก็จูงกันไปอย่างนี้นะคะ ถ้าวัวขี่ได้ก็ดีนะคะขี่วัวไปนะคะไม่ต้องเดินไกลนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าเดินไกลๆเขาจะหงุดหงิดหรือเปล่านะคะเนี่ยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยววันหลังจะอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับงัวหลวงค่ะ